ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เรียนไปถึง สาม วรรคแล้ว นั่นก็คือวรรคอะ วรรคคะ และวรรคสะนะครับ วรรคละ ห้า ตอนนี้เราเรียนไปถึง สิบห้า ตัวอักษรแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เรามาต่อกันที่วรรคทะกันเลยนะครับ วรรคทะ วรรคทะนะครับ ตัวแรกก็คือตัวทะนะครับ ตัวทะนะครับผม ตัวทะนะครับ วิธีเขียนนะครับ มีทั้งหมดสี่ สโตรกนะครับ หรือว่าเราต้องเขียนทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ เขียนยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวทะนะครับ ตัวทะ เส้นแรกนะครับของตัวทะ ก็คือเส้นแนวนอนนะครับ ลากจากซ้ายมาขวาแบบนี้นะครับ เส้นที่สองนะครับ ลากจากบนลงล่างแบบนี้นะครับ เส้นที่สามนะครับ เส้นที่สามนะครับ อย่างนี้นะครับ และเส้นที่สี่แบบนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็จะได้ตัวทะแล้ว สังเกตนะครับว่าไออันล่างนะครับของตัวทะจะคล้ายกับตัวโคะนะครับ จะคล้ายกับตัวโคะที่เราเคยเรียนมาแล้วในวรรคะนะครับ คล้ายๆกับตัวโคะในวรรคะ โอเค เรามาลองเขียนตัวทะกันอีกทีนะครับ ตัวทะ เส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สอง เส้นที่สาม และเส้นที่สี่ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตัวทะแล้วนะครับ ตัวทะ มาต่อที่ตัวที่สองของวรรคทะกันเลย นั่นก็คือตัวชินะครับ ตัวชิ ตัวชินะครับ จะไม่ได้ออกเสียงด้วยตัว T นะครับ แต่จะออกเสียงด้วยตัว ซี เอช นะครับ ตัว ซี เอช ตัว ซี เอช นะครับ ทีนี้ชินะครับ ชิในวรรคทะนะครับ ออกเสียงต่างตัว ต่างจากตัวชิในวรรคสะยังไงนะครับ ตัวชิในวรรคสะนะครับ จะออกเสียงเหมือนตัว เอส เอช นะครับ คือจะออกเสียงคล้ายๆตัวชอช้างในภาษาไทย เวลาออกเสียงนะครับ ก็จะเสียงเป็นเสียงเสียดนะครับ ชินะครับ ชิเป็นเสียงลอดฟันออกมานะครับ แต่ตัวชินะครับ ตัวชิในวรรคทะนี่นะครับ จะเป็นเสียงตัว ซี เอช นะครับ ซี เอช จะเป็นเสียงว่ากลั้นลมไว้นะครับ คือเราจะใช้ลิ้นกลั้นลมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาทีเดียวนะครับ ชิ ชิ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือจะใช้ลิ้นกลั้นลมไว้ แล้วก็ปล่อยออกมาอย่างแข็งแรงนะครับ ชิ ชิ อย่างนี้นะครับ ลองฟังดูนะครับ ชิ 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 นะครับ จะเป็นลักษณะกลั้นลมนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมา ชิ ชิ ตัวชิในวรรคสะนะครับ ปล่อยลมเสียดออกมาเลย ชิ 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 แบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีเขียนกันนะครับ วิธีเขียนตัวตัวชินี้นะครับ วิธีเขียนตัวชินี้นะครับ มีทั้งหมดสอง stroke นะครับ มีแค่สอง stroke นะครับ มาลองเขียนกันเลย stroke แรกนะครับ ลากจากซ้ายมาขวา และ stroke ที่สองนะครับ ลากจากบนลงล่างแล้วม้วนมาอย่างนี้นะครับ ชินะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ เส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สองแบบนี้นะครับ ตัวชิ มาต่อกันที่ตัวซึนะครับ ตัวซึ ตัวซึนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกเสียงเป็นตัว T เหมือนกันนะครับ แต่จะออกเสียงเป็นตัว ที เอส นะครับ เป็นออกเสียงเป็นตัว ที เอส เป็นยังไงนะครับ ถ้าจินตนาการไม่ออกให้นึกถึงคำว่า let ในภาษาอังกฤษนะครับ let แล้วก็มี apostrophe s นะครับ let นะครับ พอพูดคำว่า let เนี่ย let let มันจะลิ้นมันจะไปอั้นลมนะครับ ตรงตัว t นะครับ ลิ้นจะไปอั้นลมตรงตัว t let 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 แล้วก็ออกเป็นเสียงสึแทนนะครับ let นะครับ let นะครับ กลั้นลมไว้ตรงตัว t แล้วก็ออกเสียงซึซึอย่างนี้นะครับ let let อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัดคำว่า let ออกก็จะเหลือแต่ซึซึซึแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มันจะมันต่างจากตัวซุในวรรคสะยังไงนะครับ ตัวซุในวรรคสะในวรรคสะนะครับ จะเป็นเสียงของตัว s นะครับ เป็นเสียงเสียดนะครับ เสียงเสียดก็จะปล่อยลมออกมา เสียดฟันออกมาว่าซุซุไม่ได้อั้นไว้นะครับซุปล่อยยาวออกมาเลย แต่ตัวซึนี้ครับ ตัวซึจะใช้ลิ้นกั้นลมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาทีเดียวซึซึแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีเขียนกันเลยนะครับ ตัวซึตัวซึนี้นะครับ เขียนง่ายๆนะครับ stroke เดียวนะครับ stroke เดียวแบบนี้นะครับ ตัวซึแบบนี้นะครับ อีกที่หนึ่ง ตัวซึเขียนแบบนี้นะครับ stroke เดียว โอเค มาต่อกันที่ตัวต่อมาเลยคือตัวเทนะครับ ตัวเท ตัวเทนะครับ เขียนง่ายๆนะครับ ตัวเท stroke เดียวเหมือนกันนะครับ ตัวเท ออกเสียงว่าเท เท นะครับ เขียนแบบนี้นะครับ ตัวเทนะครับ จากซ้ายมาขวาแล้วก็ม้วนลงล่าง สโตรกเดียวนะครับ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายของวรรคทะก็คือตัวโทนะครับ ตัวโท ออกเสียงว่าโท โท แบบนี้นะครับ ตัวโทนะครับ เขียนด้วยสองสโตรกนะครับ สองสโตรก หรือสองเส้นนะครับ เส้นแรกลากจากบนลงล่างนะครับ และเส้นที่สอง ม้วนมาอย่างนี้นะครับ ตัวโท อีกทีนึงนะครับ หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ ตัวโท คราวนี้นะครับเราลองมาดูตัวอย่างคำกันดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลย นั่นก็คือตัว ทะนะครับ ตัวทะ ตัวทะตัวเดียวอ่านว่าทะนะครับ ทะ ทีนี้เราลองมารวมกับตัวคิในวรรคะดูนะครับ ได้คำว่าทะกินะครับ ทะกิ แปลว่าน้ำตกนะครับ ทีนี้เราลองมารวมกับตัวอินะครับ ในวรรคอะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มาดูข้างหลังก่อนนะครับ ทะบวกอิอ่านว่าไท ไท นะครับ ตัวแรกนะครับ อ่านว่าอิ รวมแล้วเป็นอิไทนะครับ อิไต อิไต นะครับ อิไต นะครับ แปลว่าเจ็บนะครับ น่าจะพอคุ้นเคยกันดีนะครับกับคำนี้ อิไต นะครับ อิไต แปลว่าเจ็บนะครับ เขียนแบบนี้นะครับ อิไต นะครับ ต่อมานะครับ ตัว ชินะครับ ตัวชินะครับ ตัวชินี้นะครับ จะออกเสียงไม่เหมือนตัวชิในวรรค ในวรรคสะนะครับ ตัวชินะครับ เสียงจะออกเสียงเสียดไปเลย ชินะครับ แต่ว่าอันนี้จะออกเสียงสั้นๆห้วนๆว่าชินะครับ ชิ อย่างนี้นะครับ โอเค เทคนิคก็คือเราต้องกั้นลมไว้ที่ลิ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยปล่อยออกมา ชิ ชิ มันจะฟังดูกระแทกกว่านะครับ ชิ ชิ กับ ชิ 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 อย่างนี้นะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างคำกันเลย รวมกับตัวอินะครับ ในวรรคอะ ก็จะได้คำว่า อิจินะครับ อิจิ แปลว่าหนึ่งนะครับ หรือนะครับ เราลองมารวมกับตัวอุในวรรคอะ ก็ได้คำว่าอุจินะครับ อุจิ อุจิ นี่ก็แปลว่าบ้านเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาตัวซึนะครับ ตัวซึ ตัวซึนี้นะครับ ก็ออกเสียงไม่เหมือนตัวซุในวรรคสะนะครับ ซุนะครับ จะออกเสียงผ่านไปเลยนะครับ ส่วนตัว ซึนะครับ ตัวซึนี้นะครับ เราจะกลั้นลมไว้ที่ลิ้น เหมือนเวลาเราพูดคำว่า let ซึนะครับ จะมีเสียงไปกลั้นที่ตัวทีนะครับ let ซึ let ซึนะครับ อันนี้ก็ตัด let ออกก็เหลือซึ ซึ ซึ แบบนี้นะครับ โอเค มาดูตัวอย่างคำกันเลยนะครับ ซึ รวมกับตัวคิในวรรคะได้คำว่าสึกินะครับสึกิแปลว่าดวงจันทร์นะครับสึกินะครับแปลว่าดวงจันทร์ หรือ รวมกับตัวคุในวรรคะและตัวเอะในวรรคอะได้คำว่าสึกุเอะนะครับสึกุเอะแปลว่าโต๊ะนะครับสึกุเอะแปลว่าโต๊ะนะครับ ต่อมาตัวเทนะครับตัวเทตัวเดียวว่าเทนะครับแปลว่ามือ เราลองมารวมกับคำว่าตัวคิในวรรคะนะครับได้คำว่าเทกิ เทกิแปลว่าศัตรูนะครับ หรือรวมกับตัวทะนะครับได้คำว่าทะเทนะครับทะเทแปลว่าแนวตั้งนะครับ ต่อมาตัวโทนะครับตัวโทตัวเดียวอ่านว่าโทนะครับ รวมกับตัวชิได้คำว่าโทชินะครับโทชิแปลว่าปีนะครับ ต่อมานะครับรวมกับคำว่ารวมกับตัวโคในวรรคะได้คำว่าโคโตชินะครับโคโตชินะครับแปลว่าปีนี้นะครับโคโตชินะครับแปลว่าปีนี้ โอเคเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ ทั้งหมดนะครับสี่วรรคแล้วนะครับสี่วรรคแล้วนะครับผม